ตรงไหนอะ
นี่ไงก็จอดตรงนี้ไงเนี่ยแหละไปทางเราอ่ะ
นี่ไงจุดชมวิว เนี่ยพวกไอ้นั่นชอบเลยเนี่ย แบบเนี้ยไม่พวกไอ้โตเลย
แล้วมันเป็นดินลื่นๆอย่างเงี้ยมันจะไปได้ยังไง มันขึ้นตรงไหนอ่ะ เนี่ย โอ้ยเบาแจ็คไม่ไปหรอก ครับท่านผู้ชมเราจะ ขับรถขึ้นไปดู จุดชมวิวแล้วก็ลานกลางเต็นท์เนาะ สวนลำไยนะครับ มาทางนี้มาด้วย จี พี เอส นะครับ ฝนมันเพิ่งหยุดตกนะครับแต่มันก็ยังตกซิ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 อยู่ เราก็อ้อม มันมีอีกทางหนึ่งมันเป็นดินแดงอะก็เลยไม่อยากจะขึ้นเนาะ มันก็เลยมาเข้าตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าทางขึ้นมันจะเป็นดินแดงหรือเปล่าถ้าเป็นดินแดงนะครับเราจะขออนุญาตไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ากลัวรถมันจะล้มอ่ะ ส่วนลำไยอ่ะที่จุดกลางเต็นท์นะเบาเจ๊กได้ดู ทาง YouTube อ่ะเนาะบรรยากาศมันดีอ่ะครับท่านผู้ชม เปียกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เปียกทั่วหน้า <laughs> แต่ก็เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเหมือนกันเลย แต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวคิดว่าเสื้อที่เปียกเนี่ยมันก็คงจะแห้ง อันนี้เราขับรถอ้อมนะ จริงๆแล้วมันขึ้นทางอีกทางหนึ่ง นี่ไงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะเนาะเนาะฝั่งซ้ายเนี่ย ที่เป็น step step ขั้นบันไดอะครับจุดชมวิวตอนแรกเบาเจ๊กตั้งใจจะเอาเต็นท์มาด้วยและชวนอีแม่นี่แหละอีแม่บอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่ง ให้มาดูก่อนให้ดูบรรยากาศก่อนเนี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเบาเจ๊กสักเท่าไหร่เนาะขับรถมาตรงนี้ก็ประมาณสองสามชั่วโมงเอง เนี่ยถึงจุดปลายทางแล้วแล้วมันขึ้นตรงไหนอะ
โอ้ต้องเดินแล้ว ขึ้นไม่ได้หรอก ต้องเดินเนี่ยใครจะกล้าขึ้นเดินขึ้นคนเดียวดิฉันเดินขึ้นเอา
ตรงนี้เหรอเขาขึ้นกันตรงนี้เหรอ
ขึ้นได้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน
ฮะ
ขึ้นไปดูก่อน
มันขึ้นตรงไหนตรงนู้นว่าตรงนี้
ตรงนี้สิไม่ไงทาง มีทางเดียวเหรอ
ฮะ ระวังระวังนะ โอ้โหโอ้โหปัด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 
เก่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปัด
เก่งเว้ย
เออ
เก่งว่ะ กูเดินไปดู
อ่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บนึง อันนี้ไออย่างเริ่มประเตออยู่ในตัวเนี่ย ฮะ
เออนี่ง่อมไม่ได้ใช่ไหม
ลงมานี่แสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้ มันต้องขึ้นอีกทางหนึ่ง ช้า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  ช้าช้า
เก่งสุดยอดน่าจะถ่ายรูปมาหน่อย
นี่ไง
สุดยอดเก่งเว้ยช้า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  ช้าสุดยอดเว้ย
<laughs>
แล้วเข้ามาถ่าย
เฮ้ยลื่นใจหายหมด
เดี๋ยวเราต้องเอารูปนี้ให้มันนะเนี่ย ลองยางใหม่
เออ
เออเออใช่ลองยาง สุดยอด
ที่แน่ออกมาตรงนี้ก่อนเถอะมึงจะมาล้มแปะตรงนี้อะไรกูว่า
ช้าช้า
เออ
เออช้าช้านะเว้ย ช้าช้าช้าเลย
เนี่ย อะ บ่อลงโดนบ่อ
กูกลับบ้านละ ลุยน้ำใหญ่เลยลุยน้ำล้างล้อ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
โอเคมันขึ้นมันขึ้นอีกทางหนึ่งตอนแรกนึกว่าขึ้นตรงนี้
ยอดสุดยอด เออมันจะขึ้นตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้หรอก
เรายังยังยังไม่รู้ คนเสือ
เสียง ขึ้นตรงไหนอะ
ข้างล่างโน้น
ไม่แต่ขึ้นตรงนั้นแหละคิดว่าตรงนั้นแหละ
ใช่เหรอ นี่ไงนี่ไงแยก แยกซ้าย
เฮ้
เออเลี้ยวทางไหน
ย ดูป้ายดิ
ซ้ายนั่นแหละคิดว่า อันนั้นข้างหน้า เนี่ย
โอ้โหหลุมหลุมหลุม
โอ้ ทางเดียวทางนั้นน่ะ ทางนั้นเหรอ
ฮะ อ๋อเขาบอกทางนั้นเหรอ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นตรงนี้เหรอ
เหรอ
ไอ้ที่เราขึ้นสูงๆนั่นนะ
โอ้พี่แจ๊ค
แล้วเราลงมาเนี่ยนะ อุ้ยไม่ขึ้นหรอก
<laughs>
ฮะ แล้วตรงแล้วตรงนี้เข้าไปไม่ได้เหรอ
เดินขึ้นเอา เหรอต้องอ้อมงั้นอ่ะไม่งั้นเราจอดรถเราเดินขึ้นไปก็ได้เธอ เอาไปตัดไปเข้ามานี่ลงไปมันแย่ขึ้นเลย มันชอบเลยเนี่ย แบบเนี้ยไม่พวกไอ้ตูในโอชอบเลยแบบเนี้ย
นะท่านผู้ชมไอ้ตรงนู้นน่ะนั่นแหละครับตรงที่ขึ้นไปเมื่อตะกี้เขาว่า นั่นแหละ อ่า
เห็นอะไร
แล้วรถไอ้จริงๆแล้วมันมันเอ่อมอเตอร์ไซค์มันขึ้นไม่ได้
คงจอดข้างล่างหรอมั้งไอ้เขาไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย จอดให้เห็นสว่างสว่าง เอาไปจอดตรงนู้นไม่ดีเหรอ
นะ
ไปจอดตรงนั้นได้ไหม
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เห็นชัดกว่า
อะไรนะ
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล้มอ่ะ ฮะเดี๋ยวมือถือ ตรงเนี้ยท่านผู้ชมแล้วมันเป็นดินลื่นๆอย่างเงี้ยมันจะไปได้ยังไง มันขึ้นตรงไหนอ่ะ เนี่ย โอ้ยเบาแจ็คไม่ไปหรอก <laughs> ตตรงนี้ไม่ใช่ ระวังนะ มีทางโน้นทางเดียวเลยที่ขึ้นนะ อยากขึ้นไปเหมือนกันแต่เบาแจ็คกลัว เอ้ยเสียดายถ้าไม่ได้ขึ้นไปนะเสียถ้าไม่ได้ขึ้นไปเสียดาย
ได้ไม่ไม่เธอมาเธอเดี๋ยวฉันเฝ้ารถเธอขึ้นไป
ไม่อะ เดี๋ยวกันเออเธอเดินไปนู้นเลย อ๋อแต่เขาเอาไม้ปิดนี่ เขาไม้กั้นปิดข้างบน จ๊อบ เขาไม้กั้นปิดนี่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจ๊อบเดินขึ้นไปดีกว่าไหม จ๊อบระวังนะ ไม่เราเดินไปได้โอ้ดูกระถินดิยอดกระถินน่ะ
คนมาเยี่ยว
นี่เราจอดตรงนี้ได้เราเดินขึ้นไป
เหรอ
เออ แต่มือถือ
นั่นนั่นน่ะจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง
เจ้าอย่าเพิ่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอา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  เอาจนได้ แม่งแล้วก็หลอกให้กูวิ่งไอ้ห่า แม่ง ขึ้นมา เฮ้ย แม่งแล้วก็หลอกให้พี่วิ่ง โอ้ย อ๋อ ตอนตอนนี้เขาปิด เขาปิดเขาถึงเอารั้วไว้ ตัวนี้กั้นไว้ โอ้โห ทางขึ้นสุดๆ เนี่ยสวยงามอ่ะ เดี๋ยวเอาโดรนมาบินดีกว่า เบลเจ๊ เบลเจ๊ไม่เอารถขึ้นดีแล้วล่ะดูดิ สภาพไอ้รถรถล้อมันหมุนน่ะ แล้วมันเป็นดินโคลนนะท่านผู้ชม ไอ้เจ้ามันติดตรงนี้ <laughs> มันไม่ไปแรงส่ง ตอนนี้สรุปแล้วเราเอามอเตอร์ไซค์จอดข้างล่างนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วสองรอบนะครับเบาเจ๊ไม่ได้ขึ้นนะครับเบาเจ้าเขาขึ้นเองนะครับ <laughs> ลองยางใหม่เนี่ยก็จอดไว้ข้างล่างนะครับเมื่อกี้รถเจ้าเจ้ามันแปะไปหน่อยหนึ่ง มันล้มตรงข้างล่างเองนะครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหือบอกแล้วว่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นลงมาแล้วล้มแปะเลย
ไม่เอานะแบบนี้เนี่ย
เออยกเองนะยกเองนะเนี่ยมันลงมาจากตรงข้างบนน่ะ เออ เดี๋ยวบอกจะจะบินโดรนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ไม่โดนหินแบบนี้บาด
ลอยขึ้นมาเมื่อกี้ป่ะสองรอบใช่ไหม แต่ตื่นเต้นนะถ้าได้ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย นะ
ประมาณกี่องศา
ฮะประมาณ นะ
แตงโมน่าจะ
แตงโมเหรอ
น่าจะแตงโมเนี่ย
นี่ไงลูกมันน่ะ
กระทบ เออกระทกโลกจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ไม่ไม่แตงโมเหรอ
แตงโม
แตงโมแล้วใบมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อแตงโมใบก็อย่างนี้แหละ
ฮะ
ใบก็แตงโมก็อย่างเงี้ย
เนี่ย จริงๆเหรอ
จริง
โอ้เนี่ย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 
เขาแปลว่าเขาปลูก
กำลังออกลูกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม แตงโมจริงเหรอแล้วทำไมอันนี้ลูกแดงๆอ่ะ
อุ๊ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แตงโม
ต้นลูกอะไรอ่ะ
งั้นลูกอะไรไม่รู้เหมือนแตงโมลายมันเฉยๆอีบ้า
แกะดูไหมล่ะ
แม่งดูดิไม่เอาอีไปแกะมัน เออ
อะไร ว่าต้องถามไอ้จ๊อบ
นี่มันมีต้นอันนี้ลูกลูกอันนี้ด้วยลูกที่มีขนนะ
นั่นแหละกระทกลก
เนี่ยเนี่ย
นั่นแหละเขาเรียกลูกกระทกลก
เนี่ยสีเหลืองๆอ่ะ
เออเชยไม่รู้จักกระทกลก
กระทกโลกเหรอ
เออ
อืม
เนี่ยลูกกระทกลกเนี่ยเห็นไหม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับ คอยติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปนี่นะครับ ก่อนที่บ่าวแจ็คจะมาแอลที่นี่นะครับบ่าวแจ็คเจอด่านด้วยบ่าวแจ็คเจอด่านด้วย คอยติดตามนะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่นะครับ